รถบ้านมือเดียว ป้ายแดง ไม่เคยบรรทุกหนักเลย ไม่หลักหมื่น เออ ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง เออ แต่สภาพป้ายแดงอ่ะ อ่า นี่เลยสวยๆเลยพี่ สาขาเทพรักษ์นะ ดูเหงื่อดิเหี้ย โอเคอันนี้ก็มีประมาณนี้เลยพี่ ไปกันต่อ
อรุณสวัสดิ์เจ็ดโมงเช้าที่เพชรออโต้คาร์ เดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวรถกัน ไปกันต่อ
รถบ้านมือเดียว ป้ายแดง ไม่เคยบรรทุกหนักเลย ไม่หลักหมื่น เออ วันนี้ก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็นเจ้า มิตซูบิชิไทรทัน หัวเดียวเนาะหรือตอนเดียวนี่เองไม่เคยบรรทุกหนักนะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยพี่ๆอ่า มาพร้อมกับล้อแม็กเวลห้ารู อ่าหล่อๆอย่างนี้เลยสีสันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เดิมบางทั้งคันครับ ขับโชว์ก็ได้ เอาไปบรรทุกก็ได้ เอาไปใช้งานเบาๆก็ได้ครับ แนะนำเออ นี่เลยสีสันเต็มสวยๆเลย รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะพี่ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า แล้วไปดูห้องเครื่องกันว่า สวยใสขนาดไหน นี่ รถไม่มีขยับเลยพี่ เห็นไหม นี่เครื่องยนต์เดินเรียบๆแบบนี้เลยครับ นี่ถูกกว่าป้ายแดง ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง เออ แต่สภาพป้ายแดงอ่ะ อ่า ฝั่งนี้จะมืดๆหน่อย เลขไมล์หลักหมื่นครับ เช็คไมล์ได้เลยจ้า มาดูได้เลย ถ้าไม่ใช่มือเดียวไม่ต้องมาซื้อ มือเดียวป้ายแดงครับ ภายนงภายในครับ สวยเลย ไอแบ็คคู่นะ เออเบาะโอ้ตัวนี้จะปรับเป็นเบาะ นั่งได้สองคนเนาะ ถ้าเป็นโฟร์วิวก็จะแยกอิสระซ้ายขวาแต่นี้นั่งได้ เออ ถูกแน่นอนเลยพี่ ผ่อนก็ถูก เออ เอาไป เครื่องเครื่องดี จัดไฟแนนซ์รับประกันเครื่องอยู่แล้ว เงินสดนะ ผมขายสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท สภาพนี้เลย เอาไปอย่างนี้เลย เรื่องโอนเรื่องอะไรพี่ไปจัดการเองนะ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ผมขายสองห้าเก้านะ บวกเพิ่มนิดหน่อย ค่าประกันนู่นนี่นั่นแหละ เออ ค่าดำเนินการรับประกันเครื่องรับประกันรับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์เนาะ ผ่อนอยู่ห้าพันกว่าบาทเท่านั้น ได้สภาพนี้ไปเลยพี่พร้อมใช้งาน เออ สภาพนี้เลยถูกคุ้มที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมขายแค่นี้สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท รถปียี่สิบนะ อ่า ปียี่สิบหน้าใหม่นะ เออ สองห้าเก้า ถ้าเงินสดก็สองหนึ่งเก้า ทักมาต่อรองได้อีกนิดนึง วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละพี่ยังไงก็ฝากพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ผมด้วยนะครับ เออ ในทุกช่องทางที่เกี่ยวกับเพชรออโต้คาร์เนาะสาขาเทพารักษ์ เบอร์ ช่องทางการติดต่อก็ศูนย์เก้าแปดสี่เก้าแปด สองศูนย์สองห้าวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละพี่พี่ไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อเนาะ ฝากพี่กดติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีรถสวยๆลงให้พี่อีก ไปกันต่อไป นี่เลยสวยๆเลยพี่ สาขาเทพรักษ์นะ ดูเหงื่อดิยี่ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้เลยพี่ไปกันต่อไป